โปรโมชั่นรับสงกรานต์จัดหนักคลายร้อนที่ร้าน Lกฮ ผับแอนด์เรสเตอรองโปรเหล้าสมาชิกมากี่ท่านก็ได้ก่อน3 ทุ่มเปิดเหล้าในร้านพิเศษมิกเซอร์10 บาทตลอดคืน โปรเบียร์สำหรับคอเบียร์โดยเฉพาะสมาชิกมาก่อน3 ทุ่มกี่ท่านก็ได้เบียร์อะไรก็ได้เมื่อสั่งเบียร์ทุก3 ขวดฟรีอีก1 ขวดตลอดคืน
เยี่ยมไปเลย
พร้อม PR สาวสวยคอยดูแลท่านและฟังเพลงหลากหลายสไตล์แนววาไรตี้ไม่ซ้ำวงซ้ำวัน
นายโยมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับ
สนุกสุดมันขาตืดกับดีเจ PVM 29 ตืดตืดตืด รีบมานะครับกับโปรโมชั่นสุดฮอตที่ร้าน Lกฮ ผับแอนด์เรสเตอรอง